สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูเรื่องของผลพวงของ ฝนตกที่จันทบุรีนะครับ ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาทยอยตก ก็เป็นช่วงเดียวกับที่ ทุเรียน ออกดอก แล้วก็ออกลูกขนาดเท่ากำปั้นหรือลูกไข่ไก่แล้วปรากฏว่า ผลของเขาคือนี่ แตกใบอ่อนทันทีเขาเรียกภาษาเมืองจันทร์เรียกรัดใบอ่อน เนี่ยใบอ่อนเล็กๆๆๆเนี่ย พอแตกใบอ่อนปั๊บ ปรากฏว่าเขาทิ้งลูกเลยฮะ ทิ้งลูกทันทีเลย เพื่อเลี้ยงใบอ่อน นี่คือธรรมชาติของเขานะ ต้นนี้มีลูกอยู่มันสิบกว่าพวงนะ กำลังสวยเลยปรากฏว่าพอฝนมานี่จบเลย <laughs> ลิเกเลิกเลยครับฝนมา ทิ้งลูกหมดเลย ไม่เหลือแม้แต่ลูกเดียวออกใบอ่อนเต็มต้นเลย นี่ธรรมชาตินะไม่ใช่เรื่องง่ายนะการที่จะได้ทุเรียนคุณภาพดีๆมา สู่ท้องตลาดสู่ผู้บริโภคได้ดูสิครับ วันนี้ก็มันทำหน้าที่การตัดแต่งใบอ่อนนะออกให้หมด เนี่ยครับ อย่างเงี้ยต้องตัดทิ้งหมดเลย เพราะไม่งั้นเขาก็ เอาพลังงานทั้งหมดมา เลี้ยงใบอ่อน ไม่แน่ฮะอาจแรงๆอีกสักพักนึงอาจจะออกรุ่นสองรุ่นสามมา เอาใหม่ออกลูกมาใหม่ หรือไม่อาจจะออกเลยก็ได้อาจจะออกปีหน้าเลยก็ได้ นี่ครับต้องตัดแต่งทิ้งหมดเลย ให้โปร่ง ไม่งั้นก็ เปลืองปุ๋ยเปลืองยา เปลืองทุกอย่างเนี่ยฮะเดี๋ยววันนี้ ก็จะมาตัดแต่งกันนี่อันนี้คือมันกันกรรไกรอันตัดแต่งกิ่งขนาด ยาวนะ สามารถสไลด์ออกได้แล้วก็ ไว้ตัดแต่งที่สูง ส่วนนี้ก็คือกรรไกรมือทั่วไปไว้ตัดแต่งกิ่งเล็กๆภารกิจของ ชาวสวนฮะ เมื่อวานก็เพิ่งให้ปุ๋ย แล้วก็ปุ๋ยหมักเติมอากาศของ ศูนย์พัฒนาไม้ผลอันหนึ่งเนื่องมาจากพระราชดำริวังแซมก็มาส่งเมื่อวาน เนี่ยนี่คือสีดำๆนี่คือปุ๋ยคอกนั่นเลยนะครับ เพิ่งลงปุ๋ยมูลไส้เดือนที่ผลิตไว้เอง ไปนะฮะปุ๋ยขี้วัวผสมกันไป นะ ก็บำรุงกันปีนี้ไม่ได้ก็ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ สุขสันต์ ทุกท่านครับที่เป็นเกษตรกรและผู้มีใจรักและทำเกษตร สู้กันต่อไปครับทุเรียนบ้านสวนสองเรา สำหรับทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนต้นใหญ่นะฮะ ที่อายุประมาณ ปีที่สี่นะเริ่มเข้าปีที่ห้าแล้วก็ มีลูกมาแล้วเมื่อปีที่แล้วครั้งหนึ่ง ติดลูกลูกหนึ่ง <laughs> ปีนี้ติดเยอะหน่อย แต่ว่าก็ไม่วายนะจะร่วง กราวเลยนะตอนนี้ยังร่วงอยู่เลยนี่ขนาดลูกเล็กเนี่ยขนาดนี้ลูกยังร่วงเลย ลูกอื่นก็โตกว่านี้ ใบอ่อนแตกเต็มเลย เนี่ยต้องมาโยงกิ่ง ต้องมาแต่งโปร่งแล้วก็ตัดแต่ง กิ่งอ่อนนะที่เขารัดไปออกให้หมด ลูกโตแล้วฮะลูกโตเขาถือว่าใหญ่ขนาดนี้แล้ว ฝ่ามือแล้วแต่ว่า อย่านิ่งนอนใจนะร่วงได้ตลอดเวลา ฝนมา กลางคืนหนาวจัด อากาศเย็นนะแล้วก็กลางวันร้อนเนี่ย อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุเรียนจันทบุรีปีนี้แย่มาก อาจจะติดผลผลิตแค่ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือกิ่งที่เราตัด แต่งออกมา ที่มันกินปุ๋ยเปล่าๆแล้วก็บังร่มบังเงาบังแสงแดดแล้วก็ตัดออกเพื่อให้มันให้เขาโปร่งนะเนี่ยทุเรียนต้องการความโปร่ง ต้องตัดแต่งอย่างเงี้ยนะครับตัดแต่งไปเรื่อยๆนะตัดไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้รูปทรงที่ดี โอเคนะครับมันก็เป็นบทเรียนกันเรียนรู้กันในเรื่องของการ ปลูกทุเรียนสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ปลูกทุเรียนนะครับ วันนี้ชาวสวน <laughs> จันทบุรีมาเอง นะก็เช้านี้ก็คงถือโอกาสตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ดูความ เจริญเติบโตของทุเรียนในสวนด้วยนะครับนี่เหลือต้นเดียวในสวน ที่ติดลูกตอนนั้นร่วงหมดเลยครับเพราะว่าต้นนี้เขาออกก่อนนะลูกเขาโตเขาก็เลย สลัดลูกทิ้งน้อย แต่ลูกอื่นต้นอื่นเนี่ยไม่ได้เลย ดอกกำลังมะเขือพวงอะไรพวกเนี้ย ลูกเล็กๆขนาดไข่ไก่เนี่ยทิ้งหมดทุกทุกต้นเลย โอเคครับเรียนรู้กันไป ปลูกเพื่อ เอาไว้กินฮะไม่ได้ขายเพราะนั้นก็ กำไรขาดทุนไม่มีนะครับ ไม่ต้องเสียใจเหมือนกับ สวนใหญ่ๆที่เขาปลูกลงทุนกันเป็นแสนเป็นล้านในงั้น ดอกไม่มาทุเรียนร่วงนี่เสียใจกันแย่เลย โอเคครับแล้วค่อยดูกันใหม่เพิ่มเติมนะครับในใน ในกิจกรรมอื่นอีกทีหนึ่ง นี่คือเคล็ดลับความงามของ บ้านสวนสองเราของไม้ ผลฮะแล้วก็ อินทรีย์ทั้งหลายนี่คือปุ๋ยหมักเติมอากาศของ ศูนย์พัฒนาไม้ผลอันเนื่องจากพระราชดำรินะที่หรือว่าศูนย์บางแซมอันนี้เขามาส่งผมตันหนึ่ง สั่งเขาไว้สองตันได้ตันหนึ่งนะครับก็หลักๆก็เอามาใช้ ใส่ในสวนผลไม้ที่อยู่ในบ้านของผมในโครงการของผม เนี่ยเพราะว่าที่บ้านนี้ไม่ไม่ได้ใช้สวนนี้ไม่ได้ใช้สารเคมี ที่งามๆทั้งหลายเนี่ยงามมั่งไม่งามมั่ง มาจาก ปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยหมักที่เราใช้นะครับ พอดีน้องๆที่ศูนย์ไม้ผลเขาก็ นำปุ๋ยมาส่งนี่ครับ ส่วนถังหมักสีน้ำเงินนี้เป็นถังหมักน้ำหมักปลานะครับ เห็นนะฮะ ชีวภาพชีวพันธุ์ทั้งนั้นไม่มีอินทรีย์เอ้ยไม่มีเคมีฮะมีแต่อินทรีย์ นำเสนอกันครับ คนที่สนใจเกษตรอินทรีย์ก็ต้องเลือกแนวทางที่ใช้ ปุ๋ยใช้ ชีวภาพชีวพันธุ์ที่เป็นอินทรีย์นะครับ จะได้ปลอดภัยแล้วก็ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวเราเองแล้วก็ลูกๆหลานๆด้วยนี่เห็นไหมลูกๆหลาน